ถ้าเราสามารถทำให้คนไข้รู้สึกดีใจกับรอยยิ้มใหม่ที่ได้รับหมอก็จะแบบรู้สึก happy มากค่ะ
ทุกคนยิ้มกว้างขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่แบบอุ้ยใจฟูแบบ feel good มากๆ อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในการยิ้มแบบนี้กันทุกๆคนเลย
จะมีเคสหนึ่งที่หมอรู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือเป็นเคสที่ทำวีเนียร์ไปแล้ว คนไข้สามารถที่จะดูแลทำความสะอาดได้แบบดีมาก หมอก็เลยรู้สึกแบบ happy มากงานชิ้นนี้ที่เราทำให้กับคนไข้จะต้องแบบอยู่ไปได้อีกนาน
บางคนที่เขาบอกว่าคุณหมอทำอะไรก็ได้อะขอให้มันดีกว่านี้ พอเราทำออกมาแล้วอะเขาบอกว่ามีความสุขมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยู่มาทำไม 40 ปี แต่ไม่ทำสักที แล้วเขาตัดสินใจมาทำอันนี้คือแบบรู้สึกแบบอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็คือถ้ายิ้มก็จะเป็นยิ้มแบบเนี้ยค่ะ
มีหลายคนเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่าตอนที่มาก็คือจะยิ้มประมาณนี้
เราจะชอบแอบส่องคนไข้ว่าแบบเอ๊ะคนไข้เราทำไปแล้วแบบมีความสุขไหมนะมาดูแล้วคนไข้แบบ happy มีความสุขหมอก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
แค่ใส่ตัวชั่วคราวอ่ะเขาก็กลับมาบอกว่าเขายิ้มกว้างกว่านั้น มันทำให้ดูสวยมากๆ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ ประทับใจเนาะ ขอให้มีความสุขกับรอยยิ้มใหม่ที่เราได้รับไปมีความสุขกับมันในทุกๆวัน แล้วก็ยิ้มเยอะๆมากๆนะคะ มันก็จะช่วยทำให้หมอมีกำลังใจในการทำงานเยอะมากๆ ขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจหมอแล้วก็คลินิก cosdent ให้ดูแลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ